สวัสดีครับคุณผู้ชมผมเบิร์ดสตูดิโอและคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเทคนิคการเล่น Sinister ที วี Man หรือตัว Mythic ใหม่ ที่มันอยู่ใน tier ห้าสิบ ตัวฟรีคุณผู้ชม แต่ตัวนี้น่าจับตามองมากๆ เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไม สไตล์การเล่นของ Sinister TV Mythic ตัวนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆ Godly เก่า มันเป็นตัวไททันเหมือนกันเลยคุณผู้ชม เวลาเราวางมันจะกินระยะนิดนึง แต่ช่วง wave แรกๆ ผมจะไม่แนะนำให้วาง damage มันไม่ได้แรงขนาดนั้น เราต้องฟาร์มไปสักระยะหนึ่งก่อน สัก wave ยี่สิบ นะครับ ถึงจะเล่นได้
Okay.
แต่ตอนนี้ผมขอเช็คก่อนนะครับว่า unit มันมาทางไหนเยอะกว่ากัน ก็ไม่เป็นไร ตัวที่ผมใช้เป็นตัวต้นเกม ผมไม่ใช้ ดี เจ นะคุณผู้ชม ผมก็จะใช้เป็น Legend ใหม่ตัวเอลนะครับ เพราะว่าราคาอัพมันถูก แล้ว damage มันค่อนข้างจะรุนแรงเลย ถึงแม้ว่า skill มันจะไม่ เอ โอ อี ก็ตาม ก็ยังใช้ได้นะครับ ไม่เป็นไร สำคัญก็อยู่ที่ฟาร์มเลยนะครับ ผมจะใช้ฟาร์ม สอง ตัว เพราะว่า Sinister ที วี Man มันใช้เงินอัพเยอะมากคุณผู้ชม ใช้เงินอัพมากกว่า Godly ใหม่นะครับ แล้วก็น่าจะแพงสุดละ ตอนเนี้ยใช้เงินอัพแพงที่สุดใน unit ทั้งหมดนะครับที่มี ผมคิดว่าคอรับมันใช้เงินเยอะแล้วนะ เจอตัวนี้เข้าไปเยอะกว่า มันต้องใช้ฟาร์มเยอะมากๆนะครับ เวลาเราจะอัพให้มันเต็ม แต่ไม่เป็นไร patch ใหม่แล้วมันก็เล่นได้ทุกตัวนะคุณผู้ชม เพราะว่าฟาร์มตัวนี้โกง ให้เงินรอบละ แปดพัน เลย ถ้าเกิดว่าใช้คู่กับเงินเก่า ตอนนี้เงินเก่าราคาดีดเลยนะครับ แล้วตัวที่ถูกที่สุดในฟาร์มก็เป็นฟาร์มฟักทอง เมื่อก่อนมันเป็นฟาร์มที่ไวนะ แต่เดี๋ยวนี้เอามาเล่นไม่ได้แล้ว ต้องเอาตัวนี้มานะครับ ฟาร์มสีแดงซันต้า แล้วก็ฟาร์มเก่านักวิทย์ แบบนี้ เซตนี้คือสุดๆละ รอบละ แปดพัน โอเค เราก็กลับมาอัพตัว Legend กันต่อนะครับ ให้มัน level max อันนี้ผมแนะนำนะ แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะแหวกแนวก็ลองดูได้ <laughs> มันจะช้านิดนึงคุณผู้ชมถ้าเราพลาด แต่ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มี Legend ใหม่ก็ใช้ตัวอื่นก็ได้ ตัวต้นเกมเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสอะไรมากคุณผู้ชม มันก็สบายอะ ชิวๆนะคุณผู้ชม เพราะว่ามันจะเป็นหนักช่วง wave ยี่สิบ กว่านะครับ แต่ว่าวางกันไว้หน่อยก็ดี อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูเลย ที่ผมบอกว่ามันน่าจับตามอง เพราะว่าโมเดลมันสวยนะคุณผู้ชมสำหรับ Sinister ที วี นะครับ แล้วเป็นตัวไททันด้วย บอกเลยว่าเด็กๆชอบไททันครับ ไม่ว่าจะเป็น unit ตัวไหนก็ช่าง ขอให้มันเป็นไททัน มันขายได้หมดคุณผู้ชม ผมก็จะเริ่มวางที่ wave สิบแปด เลยนะครับ ทางซ้ายก่อน แต่ว่ายังไม่ได้อัพนะ ไม่มีเงินอัพ วางเฉยๆพร้อมหมอ แล้วก็วางทางขวาด้วย ที่เราจะมาหนักใจเนี่ยก็คือ เกมค้างครับ <laughs> เพราะว่าตัวนี้ถ้าเกิดว่าเครื่องไม่แรงนี่มันหลุดนะคุณผู้ชม เออ เครื่องผมถ้าร้อนๆก็เล่นไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเครื่องเย็นเล่นได้ เพราะว่าเอฟเฟกต์มันเป็นการระเบิด เห็นเอฟเฟกต์มันไหม เป็นการระเบิดหิมะนะครับ มันจะค้างถ้าเกิดว่าเราวางหลายๆตัว ผมก็เลยแนะนำเล่นแค่สามตัวก็พอนะ ถ้าเครื่องคุณผู้ชมแรงก็จัดเลย ไม่เป็นไร ฟาร์มทันเครื่องแรงเล่นได้หลายตัว แต่สำหรับเครื่องไม่ค่อยแรงมาก หรือว่าเครื่องร้อนไว ก็แนะนำเล่นสามตัว ปิดเอฟเฟกต์ด้วย ก็จะไม่หลุดเล่นได้นะครับ โอเค คุณผู้ชม ก็ต้องขอบอกก่อนนะครับสำหรับไอ้ Sinister TV อ่ะ ช่วงต้นเกมมันจะง่อยๆนิดนึง อย่าเพิ่งไปอารมณ์เสีย มันโหด late game นะครับ ตอนที่อัพเต็มแล้ว แล้วมันมีเคียว เกี่ยวที่น่าจะแสนกว่าคุณผู้ชม ผมจำไม่ได้ว่ามันกี่แสน เกือบสองแสนนะอะประมาณแสนห้านะครับ damage รุนแรงมาก บอสมาโดนตบไม่กี่ทีก็ตายแล้ว เดี๋ยวมาดูกัน แต่ตอนเนี้ยมันจะต้องฟาร์มไงคุณผู้ชม เข้าใจไหม <laughs> เงินมันไม่พออัพนะครับ เห็นไหมว่า unit มันหลุดมาเยอะ เพราะว่ามันโดน stun ด้วยแล้วเงินมันไม่พออัพไง ถ้ามันจะกัน stun ได้อะจะต้องเป็นเลเวลช่วงใกล้ๆ max ตอนที่มันติด jetpack แล้ว ตอนนั้นถ้าโดน unit ตีมันจะไม่ค่อย stun มาก แต่ตอนนี้โดน stun ทีหลับยาวๆนะครับคุณผู้ชม เอาหลุดเฉยเลย เห็นไหม unit มันเริ่มหลุดแล้วคุณผู้ชม ก็ไม่เป็นไร ตามไปเคลียร์ได้นะครับ เก็บงาน ถ้ามีตัวระเบิดก็จะดีเลย แต่ผมว่าไม่ต้องเอามาดีแล้ว ตัวระเบิด ให้ปรับตัวต้นเกมใหม่ ตัวเอลมันเป็น damage เดียวเนาะ มันก็จะเล่นยากนิดนึง สำหรับใครที่เล่นแล้ว unit มันหลุดเข้าไปได้ ก็พยายามไล่เก็บงานแล้วกัน ไม่ต้องไปซีเรียสมาก เดี๋ยวหาว่าเฮ้ยพี่แม่งทำคลิปตั้งทีทำไมไม่ทำให้มันดีๆ ตัวไม่มีจริงๆนะขออภัย ไม่ได้เอาดีเจมาลืม อันนี้มันเป็นรหัสใหม่ เพราะว่าผมก็จะปั๊ม Sinister เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ถ้ามองในเชิงการ trade อะมันค่อนข้างจะมีราคาคุณผู้ชม ผมก็เลยมองว่าตัวมันน่าจะไปได้ไกล ถึงแม้คุณผู้ชมจะบอกว่ามันเป็นตัวฟรีก็ตาม แต่การจะเคลียร์ห้าสิบ tier ได้มันก็ไม่ง่ายนะคุณผู้ชม รอบละสิบแปดนาทีใช่ปะ แล้วใครมันจะไปนั่งเคลียร์วะ ผมนับรอบอะเล่นทั้งหมดประมาณสามสิบเจ็ดรอบนะครับ ถึงจะได้ตัวนี้มา ผมเคลียร์ quest หมดแล้วนะ แล้วก็จะต้องเปิดกล่องซานต้าเพื่อเอา quest ด้วย มันจะต้องลงทุน อ่ะ ผมตีให้กลมๆ สี่สิบ รอบได้แน่นอน Sinister TV สี่สิบ รอบนะครับ รอบละสิบแปดนาที ก็บวกเข้าไป ใครมันจะไปนั่งเล่น ผมเล่นรอบเดียวผมยังจะอ้วกแตกเลยคุณผู้ชม เอียนเลยนะครับ ด่านนี้ แต่ที่ต้องปั๊มเพราะว่าตัวมันน่าจะไปได้ไกล เห็นความเท่มันปะ น่าเก็บนะครับ ถึงแม้ว่าวาวมันตอนนี้อยู่เกือบจะ ห้าสิบเค แล้วไม่เป็นไร ให้มันไหลไปเรื่อยๆ ผมคิดว่าไม่เกิน เจ็ดสิบเค นะครับ ตอนนี้ราคามันอยู่ที่หนึ่ง Engineer นะครับ ผมเห็น หนึ่ง Engineer หนึ่ง เชฟ หนึ่ง Godly แลกได้หมดเลย ตัวนี้ตัวดี ราคามันน่าจะไปได้ไกลอะถ้ายื้อมันไว้ได้จนหมดกิจกรรม เก็บกันไป โอเค เว็บห้าสิบแล้วนะครับ แป๊บเดียวผมก็จะเริ่มขายฟาร์มแล้วนะ เห็นไหมว่าผมใช้ไม่เยอะด้านละสองตัว ตอนนี้มีสี่ตัว แต่ผมจะเก็บเงินไว้ ผมจะดูนะครับว่าบอสมันออกทางซ้ายหรือทางขวา สรุปแล้วมันออกทางนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เราก็จะยิง damage ใส่ทางนี้เลย ดูการโจมตีของ Sinister นะครับ แป๊บเดียวเคลียร์บอสได้ไวมากๆ ไส้แตกอะคุณผู้ชมเกี่ยวทีอะ สิบเจ็ดนาที สิบสอง วินะครับ เป็นเวลาที่โคตรไว ลองเอาไปเล่นดูแล้วถ้าใครไวกว่านี้ คอมเมนต์บอกด้วยนะ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ